แล้วผมก็วางเขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเขาก็วางผมเป็นอันดับหนึ่ง
ก็ดี
มันก็ต้องพูดนะว่ามันก็ต้องทำให้ผมลุยเต็มที่แล้วแหละกับคนเนี้ย
เอาแล้วรู้แล้วเหรอเขาบอกเราว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อ้าวพี่ไม่เห็นนะว่าเขาตอบว่าอะไร
ได้เปิดใจคุยกันกับ น้องๆผู้ชายทั้ง3คน เราก็คิดไว้แล้วแหละว่าเราจะเปิดใจคุยกับแพทริกก่อน เพราะรู้สึกว่าแพทริกตึงๆพักหลังตึงๆพอเราทำกิจกรรมก็แบบ เหมือนจะมีอะไรในใจอ่ะเหมือนจะแบบ เรามองออกไงเด็กมันแสดงออกชัดเจนเกินไปในสิ่งที่เราเห็นแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เราก็อยากจะคุยด้วยว่า ในความ เป็นจริงมันเป็นยังไง วันนี้ก็ วันที่2ละใช่ปะ คนที่ผมชอบที่สุดอ่ะ ก็อย่างที่รู้ๆอ่ะก็ในเกมอะเนาะก็บอกอยู่แล้วก็คนที่1ก็คือลูกนัดยังไงก็เป็นลูกนัดไงเวเดียว
ปีเดียว
ก็ชอบอยู่ก็ชอบคนเดียวจริงๆแต่ถ้าให้เลือกจัดอันดับก็เขาก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งก็เนี่ยก็เรียงตามอันดับเลย1ก็คือลูกนัด
ลูกนัดสอง
2ก็คือ แตงไทย
อ่า
3ก็คือหมิ
มิว
มิว
ว
เออ
ก็ตามนี้แล้วเราคิดว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกเราไงก็คือพอเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกคนที่หนึ่งอยู่แล้วไง
เข้าใจ
ถ้าสมมติเราจะแบบว่า อ่ะมาเวที่แบบว่า หลอกคนนั่นคนนี้ไปเราว่ามันซับซ้อนเกินไปเราไม่อยากซับซ้อน
เออเข้าใจ
มันหลอกลวงอ่ะ
เหมือนกูโดนด่าอะไรอีก
ถึงเขาจะไม่ชอบกูตอบมาหรือว่าจะไม่มี feedback กลับกูก็ถือว่ากูได้ทำในสิ่งที่กูควรจะทำแล้วไง
เข้าใจต้องทำความรู้สึก
ถ้าอย่างน้องน้องก็ชอบคนเดียวกัน กูก็ไม่ว่าอะไร
เออก็จริง
ก็ถึงก็บอกอยู่ก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้หญิงอะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้ชอบกูอยู่ในอันดับ1 ถึง 3แล้วก็ตามแต่กูเดินหน้าของกูต่อไปไง
อืม
จะบอกว่ากูหน้าด้านกูก็ด้านไงทำไมอะก็กูชอบของกูอะ
เข้าใจได้
สำหรับพี่อะพี่คิดไปแล้วแหละว่ามันเป็นพรหมลิขิตสำหรับพี่แต่เขาพี่ไม่ได้คิดว่ามันใช่หรือเปล่า
อืม มันชอยเขาถูกไหม
เพราะว่า เราก็ชอบเขามา ก่อน
ถ้าใครที่ค้างคาใจกับเราก็น่าจะพี่ปอนแหละผมก็เห็นได้ชัดว่าพี่ปอนเขาก็ลุกพี่ลูกนัดหนักเหมือนกันถ้าให้เลือกอันดับหนึ่งก็พี่ลูกนัดอะไรเงี้ย ซึ่ง เขาอาจจะได้เปรียบแค่ตรงนั้นแหละ แต่นอกเกมผมได้เปรียบไง
สังเกตอยู่ว่าพี่ปอนก็ดูแบบเออลูกนั้นอาจจะเลือกเราก็ได้นะในเวที่เขาพูดว่าตอนเปิดใจซึ่งผมก็ แล้วว่า นะครับความคิดก็คือแบบรอเออเป็นไม่ได้รอก็อันนี้ก็แล้วแต่คือถ้าเข้าข้างตัวเองก็เข้าข้างตัวเองไปผมไม่ได้สีเรื่องนั้นอยู่แล้ว
แล้วใครมีลูกหน้าหนึ่งบ้าง
ผมว่ามันก็
ไอ้อะ
ผมก็มันก็เกือบทั้งหมดอะผมว่านะ
ดูได้ดูได้นี่ก็หนึ่งแน่ๆอันนี้ก็หนึ่งแน่ๆ
อ่ะผม
กูก็มึงด้วยอ่ะ
ถูกปะล่ะ โอ้ยผมไม่ว่ะ
เอ้ยอย่าเอาความจริง
ผมเปลี่ยนเวว่ะเออจริง
เอ้ยใช่เหรอ
ผมมาแตงไทยว่ะ
คนหนึ่งเหรอ
อืม
ตอนนี้นะ
อืมอืมอืม
แต่ตอนแรกอะ
วันแรกมีลูกนัดแน่ๆผมแม่งเป๊กเป๊กจัดๆเลยถามจริง
อ่ะแล้วคือมันเปลี่ยนจากวันที่สองเหรอวันที่สองไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้สึกว่าอ่ะหนึ่งนะรู้สึกว่า พอเป็นแตงไทยอ่ะคือด้วยซีซั่นเดียวกันด้วยเหมือน feel เหมือนพี่อ่ะแต่คราวนั้นตอนนั้นเราเป็นคนปิดไฟเขาเองเว้ย
อืม
แต่เหมือนว่าเราปิดไฟเขาด้วยเหตุที่แบบว่าเออเขาไปทำงานแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออ
อืม
มันแบบเขาทำงานต่างประเทศเขาเป็นแอร์ถูกปะล่ะมันแบบมันไกลเรารู้สึกว่าเราดูแลไม่ได้เรารู้สึกแบบเออเป็นห่วงแล้วมันดูอึดอัดอ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยปิดไฟเว้ยแต่ถ้าสมมติเราคิดดีๆก็คือไอ้แค่มันก็คืองานถูกปะ
ใช่
อืม
แล้วพอมันเป็นงานก็เราต้องเข้าใจว่าจุดนี้ด้วยแล้วก็แบบเคยเห็นโปรไฟล์เขาแล้วเคยอะไรอย่างงี้เขาแล้วแบบเหมือนรู้จักมาก่อนแล้วอ่ะ
อืม
อ๋อเข้าใจ
เออ
มันก็เลยมา spark อีกรอบหนึ่งได้
อืม
ในอย่างผมนะคือก็พยายามจะหาอะไรในตัวเขาอยู่เพราะว่าน่าจะเป็นผมน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่แบบ คุยน้อยสุดกับลูกนัด
อืม
อืม
เขาหาน้อยสุดกับลูกนัด
อืม
ผมก็ยังพยายามหาอยู่ว่าแบบ มีแบบเหมือนแบบมันมีเป็นบางช่วงที่เขาแบบแอบมองเราอย่างเงี้ยแต่คือแบบ เราไม่รู้รู้สึกไปเองไหมนะแต่คือแบบแต่เรายังหาอะไรจากเขาไม่ได้เว้ยคือแต่ว่าตอนนี้เราก็โฟกัสกับแพรว
อืม
โฟกัสกับแพรวไปก่อนเพราะตอนเนี้ยเพราะยังหาอะไรจากเขาไม่ได้มันเพิ่งวันที่สอง เราก็ยังแบบด่วนบอกด่วนสรุปอะไรไม่ได้ไงผมก็จะลุยเหมือนกันคือก็ผมยังไม่ได้ทำความรู้จักเลยอ่ะ คือผมต้องมีสักวันอะที่ผมขอทำความรู้จักก่อนแล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันว่าจะถอยหรือไม่ถอยแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงแค่นั้น
ก็อย่างที่ผมว่าพี่ก็น่าจะดูออกแล้วว่าผมก็วางพี่ลูกนัดเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
รู้แล้ว อืม
อืม
ตั้งแต่วันแรกจน เนี่ยผ่านมา2 วันอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้คุยมากขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นพี่เองก็น่าจะดูออกว่าเขาก็ชอบผมถูกป่ะ
อืมแต่เขาใช้คำว่าชอบอย่างเดียวไง
อืม ใช่
พี่ก็เลยไม่ปักใจว่าชอบเพราะอะไรยังไง
ใช่
วันเนี้ยมันก็ทำให้ผมแบบมั่นใจว่า
อาจจะชอบเป็นน้องก็ได้ใครจะไปรู้
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งขัดดิ
อ่า
ก็มันก็ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นว่าเขาก็ชอบผม
อืม
แล้วผมก็วางเขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเขาก็วางผมเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
อืมก็ดี
มันก็ ต้องพูดนะว่ามันก็ต้องทำให้ผมลุยเต็มที่แล้วแหละกับคนเนี้ย
เอาแล้วรู้แล้วเหรอเขาบอกเหรอว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อ้าวพี่ไม่เห็นนะว่าเขาตอบว่าอะไร ผมก็บอกแล้วผมก็จะลุยเต็มที่อ่ะก็ถ้าสมมุติว่าพี่ยังบอกว่าพี่ก็ยังจะอยากลุยต่อพี่ก็ต้องวัดกับผมหน่อยอ่ะ
ก็รู้อยู่แล้ว
เราก็ลูกผู้ชายอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วอันนี้มันก็เป็นเกมอ่ะมันก็คือการแข่งขันอ่ะ
ใช่
ใช่
ก็ใครดีใครได้อ่ะพี่
จริงๆอ่ะสังเกตอาการของแพทริกไหมเหรอจริงๆสังเกตนะคือน้องเขาเหมือนหวงเลยอ่ะหวงแบบคนนี้ของผมนะอย่ามายุ่งนะคนนี้ของผมนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ยอมปล่อยนะคือน้องมันดูห่วงมากเกินไปนะคือแบบมันเพิ่งวันที่สองเองนะเฮ้ยอะไรขนาดนั้นคือคนอื่นพี่ๆคนอื่นยังไม่ได้แบบมีโอกาสได้ไปทำความรู้จักเลย
เหมือนเขาตกลงอะไรกันไม่รู้เรื่องลูกนั้นว่าแบบแบ่งเวลาแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามผมนะมันก็มันก็แฟร์มันก็ fair deal แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องเข้าไปแทรกก็คือตัวคนเองหรือเปล่าถ้าคุณอยากจะแบบทำคะแนนอะถามว่าแมนไหมมันก็แมนอะคุยกันแมนนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำจริงๆมันไม่ค่อยแมนเท่าไหร่อะผมก็นั่งนิ่งๆเฉยๆก็ปล่อยเขาทะเลาะกันไป เพราะการทะเลาะไม่ได้ทำให้ผู้ชายดูดีขึ้นซะหน่อย
ถ้ามึงชอบมึงก็ชอบไปมึงก็มีสิทธิ์ชอบแล้วมึงยังเด็กอยู่อะอายุแค่นี้อะไม่ใช่ว่ามึงชอบแล้วคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ชอบเปิดทางให้ทางคนอื่นมั่งไม่ใช่ว่าเทกักอยู่คนเดียวจะเอาคนเดียวคุยคนเดียวเนี่ย
ก็เด็กแล้วไงอะ เด็กแล้วทำไมอะ เด็กเราสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้อะ เกิดก่อนไม่ได้แปลว่าเก่งกว่า